อย่าไปสู้มันสิกัด
มันฮ้อนมันฮ้อน
มันหอนมันหอนนะคะ สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ก็เรามาชมคลิปกำลังนำอาหารเจลงจากรถเนาะรถหลายหลายจอดหน้าบ้านค่ะพี่น้องจอดไกลแน่อ้าวเอาลงไกลแน่นะคะ อันนี้จะเป็นอ่าท่านประธานกำลังเทนะคะอืบจับแม่จับกระมังเนี่ยมันบ่ตอดดอกฟ้าวไปจับ
ไว้ให้เราที่ละ
เออ ตัวซื่อๆบางหันมันบ่ตอดดอก
อ๋อแม่ค่ะเพี้ยนบ่ทันมาบ่
อ่า
เอาแกเฟ่ที่ละ
โอ้
ค่ะ
จะไปเจ้าเจ้ายายไปเอิ้นเจเพชรในที่ล่ะ มามามาแม่ครัวมาตักเขาวอาหารวังสิเด้อ
ของนี้อยู่ซั่นบ่
เออ เอิ้นไปเอิ้นตามยางไปเรียน อ่า มาแล้ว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  เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมจ้า เจ้าของซ่องก็สิยืนเบิ่งซื่อๆ <laughs> บ่ดอกจักหน่อยก็สิตักให้นี่ล่ะจ้า นะคะ อัน กาแฟบ่เฮ็ดเองได้บ่ <laughs> แม่ค้าสิตักข้าวเฮ็ดเองได้บ่กาแฟนั่นแหม
เดี๋ยวเอากระเป๋าไปกินน้ำแน่น่ะ
รอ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 เอากับข้าวเดี๋ยวกำลังเตรียมจ้ะ
จ้าจ้า
ไปดับรถเหลืองไว้ ตายืนทา อันกาแฟเดี๋ยวจังกิน
ดับแล้วดับแล้ว
ดับแล้วแม่นบ่ไปซื้อปิ้งไก่อยู่บ่ไปซื้อปิ้งไก่ทาบ่
บัว
อ่าถ้าบ่ซื้อก็รอรอรอกินอาหารเดี๋ยวเดี๋ยวสิตักให้พอดีบ่ต้องบ่ต้องเสียเงินซื้อกับข้าวก็แซ่บของเพิ่นอยู่
จ้า
แต่ว่าถ้าถ้าอยากได้นัวกว่านี้ก็เอาไปปรุงเอา ซื้อหมูซื้อหมามาลงนี่เอวหมาบ่ต้องหมาบ่ต้อง
หมาไม่กินด้วย
เออหมาบ่ต้องเอาแต่หมูเอาแต่หมู <laughs> เพิ่มเครื่องเพิ่มอะไรลงไป
เจ๊เอานมเย็นให้หนูลูกหนู
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ขออนุญาตทำคลิปก่อนแป๊บหนึ่งประมาณ
จ้า
อ่า
บ่กินเด้อหมากินแต่หมู
เออบ่กินหมาเนาะกินแต่หมูโอ้ยเว้าผิดเว้าผิด เออ
เจ๊ได้ขายเหล้าเป็นกักบ่
ขายค่ะขายอยู่ขายอยู่นะคะแป๊บหนึ่งเด้อ กำลังเทขอบคุณค่ะที่รับชมคลิปนะคะ